รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวมักเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหาร วันนี้รายการสำรับคนดัง พามาเปิดเมนูสำรับอาหาร พระเอกยอดนิยมตลอดกาลพีททองเจือ เขาคือนักแสดงระดับตำนานที่กระชากเรตติ้งจากแฟนๆได้เสมอ และวันนี้เขาควงคู่ศรีภรรยา เจง วิไลลักษณ์มาเล่าเรื่องราวความรักความผูกพันกว่า 15 ปี ผ่านสำรับอาหาร และสำรับเมนูแรกที่พี่ปังเตรียมมาในวันนี้ เมนูข้าวแช่ เป็นสำรับสุดโปรดของภรรยาสาวสุดสวย เมนูที่ครั้งหนึ่ง เธอเคยบอกจะไม่ขอลองชิมตลอดชีวิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ฮัลโหล
โอ้พี่สวัสดี
โอ้
สวัสดีค่
ครับพี่
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ โอ้คุณผู้ชมครับเราอยู่กับคู่รักหนุ่มสาวเลยดีกว่า แต่ว่าเขามีลูกกันแล้ว 3 คนนะครับ คุณพีทกับคุณเชงนะครับผมไม่ถ้าคุณผู้ชมจะรู้จักกันว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ๆจะไม่รู้จักเมนูนี้แน่ๆ นี่คือข้าวแช่นะ
ข้าวแช่ครับผมด้วยตัวของผมเองเนี่ยเราเป็นคนไทยแท้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในสำรับกับข้าวไทยที่เราชอบมากๆนะครับแล้วก็จะหาทานไม่ได้ทุกที่มันจะมีร้านเฉพาะเพราะเมื่อก่อนมันมีร้านอยู่ตรงเอกมัยใช่ไหมฮะแต่ว่าเขา
ครับ อ่า อ่า เอกมัยนะฮะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ปิดไปนานแล้วครับ
เอาแล้วเจงก็ทานเหรอครับข้าวแช่
ปกติอะไม่เห็นติดป้ายข้าวแช่ชาววังนี่ยังคิดกินอะไรกันนะแบบข้าวแช่น้ำเปล่าใส่น้ำแข็งมีดอกมะลิด้วยเออแบบ
ประหลาด เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยแทบจะแบบงง่มาก
ใช ใช่
คือเย็นด้วยนะ แล้วก็น้ำแบบมีน้ำกลิ่นดอกมะลิหอม
อืม ใช่คือถ้าให้ไปซื้อกินเองอะไม่มีวันแน่ๆอะ
ฮะ
ๆครับ
ไม่คือไม่เคยคิดจะลองทานจนเขาพาไปทานเนี่ยค่ะ
พาไปทานที่ไหนวันนั้น
ครั้งแรกเลยไปตอนนั้นเพิ่งจีบกัน
ครับ
พาไปเดินสวนจตุจักรแล้วก็พาไปกิน
จะรู้จัก
แล้วจากก็มีเจ้าอร่อยแต่ก็เลิกไปแล้วเหมือนกัน
อ่าใช่ตอนนี้ก็ไม่มีอีก
ใช
ใช่อาทิตย์แล้วผมไปยังไปตามอยู่เลย
่
เหรอ
ยังไปถามแม่ค้าแถวนั้นว่า
เออ
ร้านข้าวแช่เขากลับมาไหมหรือเขาบอกก็คือ
เออไม่มีแล้ว
ใช่
ใช่
ถามดีกว่าว่าคู่รักคู่นี้ ถึงวันนี้รักกันมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ15ค่ะ
15 ปี ย้อนกลับไปที่วันแรกเจอกันที่ไหน
ที่สยามสแควร์ครับ
สยามสแควร์
ใช่ก็ไปเดินเล่นแล้วก็แบบไปเจอน้องสาวเขา
ย้อนกลับไป 15 ปีพีททองเจือนี่ขอโทษครับ ดังแบบเขาเรียกพลุแตก ถ้าเราเปรียบเทียบก็นี่ณเดชน์ปัจจุบันนี้เลยประมาณนี้อะไรไงแล้ววันนั้นไปเจอกัน
ก็ไปเจอ กับน้องสาวเขามากันเป็นกลุ่มเขาแทนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาไปยืนแยกอยู่ไกลๆไกลๆคนเดียวไอ้คนนี้นี่ก็
เออ ครับ ก็แปลกเออ
แปลกแล้วเขาก็น่ารักดีด้วยก็เลย
ครับ
ถามน้องสาวว่าคนนั้นใครอะไรน้องบอกเนี่ยแหละพี่สาวเองอะไรประมาณนี้ก็เลย
เออฮะ
สุดท้ายก็เลยขอเบอร์เขา
อ๋อ
เขาให้แต่ให้เป็นเบอร์คุณแม่มา
อ่าฮะ อ้าวนี่ไง <laughs> เออ
อ่าใช่
ตอนนั้นเราเรียนเมืองนอกเราก็เลยไม่มีเบอร์ที่เราใช้ประจำ
ครับ อ๋อไม่มีเบอร์ส่วนตัวของตัวเอง
ก็คือจะแบบยืมโทรศัพท์คุณแม่มาใช้บ้าง
ก็โทรไปแล้วก็ เจอคุณแม่แต่ก็เราก็ตกใจแต่ว่า
ครับ
เราก็ไม่ได้ไม่ถึงกับวางหูก็คือยังแบบว่าเออถ้างั้นผมขออนุญาตคุยกับเจงได้ไหมครับคุณแม่เขาก็โอเคก็ให้คุยแต่ว่าก็อยู่ในคงเหมือนอยู่ในสายตาแหละ
อ่า ให้คุยนะ แล้วได้เจอกันไหมก่อนจะกลับไปออสเตรเลีย
เจอค่ะเจอเพราะว่าตอนที่ช่วงกลับมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบคือกลับมาเพื่อมาเจอเพื่อนมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกครั้งที่ไป
อ๋อโอเค หนุกหนานกลับมาหนุกหนานเลย
ใช่เขาก็จะแบบตามไปทุกที่ที่เราไปอะไรเงี้ยอย่างบางทียกตัวอย่างไปเที่ยวกลางคืนเงี้ยไม่อยากเข้าไปกลัวคนมากรีดกราร
โอ้ยเหรอ ครับ เออ เออเออ
ขอนั่งรอในรถนั่งเฝ้ารอในรถให้เราขึ้นไปเที่ยว
อ่าฮะ
แล้วก็ลงมาแล้วก็พากลับบ้านอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ต้องกลับไปออสเตรเลียไปเรียนต่อใช่ไหมครับแล้วก็บินกลับมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือกลับมารอบที่หลังจากที่รู้จักกันเนี่ย
ครับ
คือเซอร์ไพรส์มากคือกลับพอลงเครื่องมาปุ๊บอะ
จ้ะ
เห็นเขายืนอยู่หน้า gate เลยอะ
อุ้ยเหรอ
ลงมา <laughs> เฮ้ยบอกว่ามายืนรอหน้าเครื่องเลย
แต่รู้ใช่ไหมว่าจะมา flight นี้เที่ยวบินนี้เออแต่ไม่คิดว่าจะเข้ามา
ใช่เขาก็บอกเขาว่าเราจะกลับ ใช่
โผล่หน้าใกล้เหรอ
ใช่มายืนแบบพอลงออกจากเครื่องปุ๊บเห็นหน้ายืนอยู่เลย
นี่ แหมแหมเวลาต้องจำไปทำบ้างนะ
<laughs>
ณวันนั้นเนี่ยถามจริงๆเหอะนี่คือพระเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยนะณวันนั้นนะเฮ้ยมาจีบเราอะหล่อเปล่าอะ
อ่า นั่นแหละ <laughs> ใช่เราก็ทราบนะว่าเอ้ยเขาเป็นคนของประชาชนแบบดังมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบถึงขนาดว่าคุยปล่อยใจปล่อยตัวอะไรเงี้ยคือเราก็จะเหมือนมีกำแพงกั้นไว้ว่าเหมือนเพื่อป้องกันตัวเราเองที่จะเสียใจเพราะว่ากลัวว่าเขาอ่ะจะแค่มาหลอกมาคุยเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่เปล่า ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ อืมคบกันเป็นแฟนได้กี่ปีได้
ประมาณปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนะ
ฮะ
ถึงได้ตัดสินใจแต่งงานกัน
ใช
ครับผม่ใช่ผมเป็นคนที่แบบไม่ปฏิเสธเลยผมมีเพื่อนผู้หญิงเยอะแต่จริงๆใช้คำว่าเพื่อน
อ่า ชัวร์ชัวร์ชัวร์
แต่เราไม่ได้หมายไม่ได้ใช้คำภาษาอังกฤษว่า
ครับ
girlfriend ไม่ใช่แบบนั้นเป็นเพื่อนผู้หญิงแต่พอมาเจอเขาเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน
ไม่อยาก เจอเขาแล้วก็ไม่อยากแยกจากเขาไม่อยากเหมือนอยากอยู่กับเขาตลอดอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเริ่มบอกความรู้สึกตัวเองกับเขาเรื่อยๆบ่อยๆ
อ่า อืม ครับ
แต่เขาพูดบ่อยจนเราคิดว่าเขาพูดเล่นไงคะ
อ่าฮะ
คือทุกครั้งที่แบบพาไปส่งไปข้างนอกแล้วจะมาส่งกลับบ้านเนี่ยเขาก็จะแบบอิดออดแบบไม่อยากให้กลับเลยเอออยากอยู่ด้วยกันทำไงถึงจะได้อยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยแต่งงานกันไหมก็พูดเล่นมั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดตลอดแล้วเขาพูดหลายครั้งมากจนเราคิดว่าเขาอะพูดไปอย่างนั้นแหละ
ไม่อยากให้กลับเลยอย่างนี้นะ อืม เออจากนั้นมา
อืม
ที่บ้านเรียกไปคุยนะใช่ไหม
คุณพ่อ
ก็คุณพ่อเขาเรียกไป
คุณพ่อเลย
เจงไม่รู้ด้วยนะเจง
คุย
จ้ะ
ไม่รู้
ก็เรียกไปแล้วก็บอกว่าเหมือนที่มาเจอลูกสาวเขาแล้วก็มาคุยกันอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้า จะไม่มีการพัฒนาอะไรมากไปกว่านี้ ก็ถึงเวลาที่ ต้องหยุดความสัมพันธ์ไว้ตรงนี้แล้วก็ต่างคนควรจะต่างไป
ก็คือเลิกอะง่ายๆ
เออคือเลิกก็เลยบอกคุณพ่อว่าโอเคครับถ้างั้น
เออ
ผมก็ตัดสินใจที่จะ แต่งงานกับเขา
บอกตอนนั้นเลย
เขาบอกตอนนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลยครับเขาก็ ดีใจกับคำตอบที่เขาได้ว่าเหมือนว่าเราไม่ ได้จะแบบว่าเออผมขอไปคิดก่อน
ถูกคือแน่ๆแหละลูกผู้ชายแล้วก็จริงใจจริงจัง
อ่า ใช่
อยู่ในเหตุการณ์ปะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ด้วย
ไม่ต้องมาอยู่คุยกัน
ไม่รู้ด้วย
โอ้โห
โอ้เท่ว่ะ
ไม่รู้ด้วย
ผู้ชายผู้ชายคุยกันอ่ะ
พี่แต่ในห้องเย็นๆนั่ง
โอ้โห
สองคนพี่มันก็
ไม่ได้แอบขนลุกแทน
เออเป็นเรื่องนะฮะมันก็เป็นเรื่องนะฮะ
นะ นะก็ต้องบอกว่าผ่านชีวิตการแต่งงานมา14ปีเรามีวิธีทำยังไงอ่ะ
ทำให้ประคองชีวิตคู่ใช่ไหมคะเขาเป็นคนของประชาชนมาก
ใช่ประคองชีวิตคู่ อืม
แล้วเจงไม่เคยยืนนะจุดนี้เลย
จ้ะ
มันอันเนี้ยเป็นประเด็นหลักเลยที่แบบที่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอมันผ่านมาได้เราก็มามองว่าสิ่งที่ทำให้ประคองชีวิตคู่ไปได้อะหนึ่งทุกคนต้องมีความอดทน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ความเข้าใจ
อืม
คือเราต้องเข้าใจในตัวเขาเขาต้องเข้าใจในตัวเราความเป็นตัวตนของแต่ละคนนะคะเพราะว่าเราแต่งงานกับคนคนนี้ไม่ใช่ว่าเราแต่งงานกับใครก็ไม่รู้แล้วต้องการมาเปลี่ยนเขาให้เป็นอย่างที่เราต้องการ
อืม นี่จำไว้นะจำไว้นะคู่รักคู่อื่นนะโดยเฉพาะสาวๆนะจำไว้นะครับผมที่สำคัญครับมีสิ่งหนึ่งที่ยืนยันความรักของคู่รักคู่นี้ครับมีลูกด้วยกันแล้ว3 คน
ครับผม
นะคนโตอายุเท่าไหร่ครับ
อืม จะ 11 ค่ะ
11จะ 11 แล้วฮะ
11เซย่า
เซ
ใช
เซ่ย่าแล้ว
ย่า
ก็มีย่า9 ขวบ
ก็คน 9 ขวบคนสุดท้อง
คนเล็ก 6ขวบผู้ชาย
6 ขวบผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ค่ะ
แล้วคนไหนที่อยากเป็นนักแข่งรถเหมือนคุณพ่อ
จริงๆผมก็คิดว่าเด็กเด็กผู้หญิงไม่น่าจะสนใจเนาะแต่พอพาไปขับโกคาร์ทก็ทุกคนแบบขับเร็วหมดเลยคือเรายืนมองเฮ้ยมันจะเข้าโค้งจะไม่เบาเลยเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
เออไม่เบรกเลย
ไม่เบรกเลยแบบแล้วแบบตัวก็แบบแต่งเป็นผู้หญิง lady
เออ อ่า ฮะแต่แบบ
เรียบร้อยเออแบบว่า
เป็น
ใช่เออแบบ
<laughs> มิดเหมือนกัน
สุดยอดอ่ะก็เลยแบบเออสงสัย เขาชอบทุกคน
เหมาะสมนะต้องบอกว่าคู่รักคู่นี้นะเขามีความหวานแหววกันอีกเยอะแยะมากมายเลยขอสักสองสามเรื่องเลยความสวีทความโรแมนติกของพี่พีทเนี่ยฮะ
เอาเรื่องแรกเลยที่คบกันเนี่ยคือพอหลังจากเจงกลับไปเมืองนอกเขาก็จะแบบอยู่ดีวันหนึ่งมีพัสดุกล่องเล็กๆส่งมาที่บ้าน
อืม
ก็เปิดดูปุ๊บเป็นแหวนนะคะแหวนส่งมาให้
อ๋อเหรอตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
อยู่ออสเตรเลีย
อยู่ออสเตรเลีย
ใช่คือไม่เคยมีใครทำให้ไงก็แบบเอ้ยแปลกดีเนอะซึ้งแบบเอ้ยนึกว่าจะลืมเราไปแล้วรอบสองเขาจะพอกลับมาเขาจะซื้อกระเป๋าแล้วก็ซื้อตุ๊กตาแอสโซเสียบไว้ให้แล้วก็บอกว่าเนี่ย
ครับครับ ครับ อ่า
เป็นเหมือนเป็นตัวแทนเขานะเวลาอยู่เรียนที่นู่นอ่ะไปไหนมาไหนหิ้วกระเป๋าไปแล้วก็เหมือนมีเขาอยู่ข้างๆตัวเราอะไรเงี้ยเสียบไว้ที่กระเป๋า
ครับ โอ้ยมีเจ้าของแล้วอย่ามาลุอย่ามายุ่งนะนี่
ใช่
<laughs>
ของพีทอันนี้ของพีทนะ โอ้โหต้องบอกว่า มีความหวานมากๆสำหรับคู่รักคู่นี้นะครับผมแต่ความหวานของคู่รักคู่นี้ยังไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่อยๆมาเรียนรู้กันว่าสำหรับอาหารเมนูต่างๆเนี่ยนะครับผมจะสื่อความรักของคู่นี้ได้มากน้อยขนาดไหนพักกันสักครู่ครับ
ช่วงหน้าพี่ปังขอโชว์เสน่ห์ปลายจวักต้อนรับคู่รักสุดหวานกับเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายรสชาติความอร่อยจะถูกใจคู่รักคู่นี้ขนาดไหนอดใจรอสักครู่ครับ ตลอดระยะเวลากว่า 15 ปี ที่ทั้งคู่ได้เติมเต็มความรัก ความอบอุ่นให้แก่กันและกัน คู่รักคู่นี้ก็ได้มีพยานรักตัวน้อยๆถึง 3 คน และทั้งคู่ก็ถือเป็นคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ ที่เลี้ยงเจ้าตัวเล็กด้วยตัวเอง เวลาของการเข้าครัว ปรุงรสเติมรักก็น้อยลง และวันนี้พี่ปังจึงขอมอบสูตรเด็ดเมนูง่ายๆ ในวันเร่งรีบ ให้เป็นของขวัญสำหรับเขาทั้งคู่ ด้วยเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย จะอร่อยล้ำขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
สำหรับคนดังนะครับช่วงนี้นะครับผมอยากจะมาต้องบอกว่าทำอาหารร่วมกับครอบครัวทองเจือ
ครับผม
ปกติทำกับข้าวกันบ้างไหมบ้านนี้
ทำค่ะ
เหรอ
ทำเลยครับทำเลยครับ
ใครทำเยอะกัน เหรอแม่บ้านเลยมั้ยนี่เนอะ
ไม่ใช่ไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะ
จริงเหรอครับ ทำอะไรทานบ่อยที่สุด
<laughs>
อ่ะถ้าเมนูลูกชอบก็จะเป็นแบบพวกสปาเกตตี้ไข่พะโล้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แต่ถ้าคุณพ่อชอบก็จะเป็นแบบต้มข่าไก่หมูสับทอดอะไรอย่างเงี้ย
สปาเกตตี้ ไข่พะโล้ อ๋อ อ๋อเหรอแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะมาทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนี่เลยส่วนผสมไม่มีอะไรมากลูกชิ้นปลากายซึ่งลวกมาแล้วนะครับผมใบโหระพาใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกแกงแล้วก็กระชายครับผมและที่สำคัญครับขาดไม่ได้เลยครับรอยไทยนะครับผมเป็นน้ำแกงเขียวหวานพร้อมปรุงครับสูตรของรอยไทยเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นเขียวหวานลูกชิ้นปลากายเขาบอกว่าไม่ต้องมีมะเขือพวงหรือว่ามะเขือเปราะเลยเขาบอกมันอาจจะทำให้เสียรสชาติวิธีการนี้เลยครับก็คือตั้งน้ำแกงเขียวหวานพร้อมปรุงเนี่ยให้แตกมันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่วัตถุดิบลงไปได้เลยครับง่ายมาก
ครับผม
เสร็จเลย
เสร็จเลยพร้อม
โอ้โ
โอ้โหสุด
ทาน
ห
ยอด
แต่เห็นบอกทำอาหารเนาะใช่ไหมพี่ก็ทำบ้าง
ใช่
ก็เป็นผู้ช่วยครับ
มาช่วยเอาแล้วเด็กๆมาช่วยกันไหม
เด็กๆชอบ
ช่วยช่วย
อยู่
ชอบทำอาหาร
ใช่เราฝึกให้เขาแบบได้รู้จักทำให้เป็นใช่แบบรักการทำอาหารเพราะว่าผู้หญิงอะยังไงก็
ทำเป็น ใช
ทำอาหาร่เป็นก็เสน่ห์ไปจะหวังเนาะ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็ได้แบบรู้จักเขาเรียกอะไรนะใช้ชีวิตไง
ใช่
เนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆถึงเวลาทานมีอะไรมาใส่ปากสั่งเดียวนี่มันง่ายไปนะ
ใช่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 
ง่ายเนอะ
ง่ายง่ายมาก
เดี๋ยวลองชิมดูว่าฝีมือรอยไทยเขาอร่อยหรือเปล่านะเดี๋ยวลองชิมกันดู
ทุกที่เวลาทำอันเนี้ยที่บ้านจะเหม็นฟุ้งกลิ่นคั่วน้ำพริกเลยอะ
ใช่ครับ
อันนี้แบบโอเค
แล้วพริกแกงนี่มันบางทีมันก็เผ็ดเกินไปเนอะบางทีมันก็จะแบบมีกลิ่นแบบแรงเกินไป่อย่างนี้
อืมใช่ ใช
เอาละครับเนี่ยน่าจะได้แล้ว
โหยประหยัดเวลามากๆนะพี่
น่าจะดี ถูกต้องแป๊บเดียวนี่5 นาทียังไม่ถึงเลยนะเนี่ย
ใช่
ฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่เลยครับผมง่ายๆนะครับผมแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายฝีมือของรอยไทยครับผม เดี๋ยวไปชิมกัน กลมกล่อมแต่ว่าเขามีอีกหลายอย่างเลยนะครับมีพะแนงมีน้ำแกงส้มแล้วอีกทั้งหลายอย่างที่สำคัญคือมันทำเร็วสะดวกง่ายมากๆและนี่คือต้องบอกว่าเป็นเมนูโปรดปกติคุณเจงเป็นคนทำไหม
ปกติอะเจงทำแต่ว่าอย่างสองเมนูเนี้ย
จ้ะ ครับ
จะเป็นเมนูที่พี่พีททำให้ตอนเจงท้องค่ะ
อ๋อเหรอ
เช้าเช้าเขาจะแบบไปตลาดแล้วก็ไปซื้อมาทำให้ทาน
ซื้อมาทำให้ทานด้วยแล้วก็ซื้อสำเร็จรูปมาก็ได้นะแต่ว่ามันอีกอารมณ์หนึ่งนะคนละเรื่องเลย
ใช่
ใช่แต่ว่าเราก็เป็นห่วงสุขภาพของเด็กในท้องเพราะไม่รู้ว่าเขาใส่ผงชูรสมากน้อยแค่ไหน
นะ เออ เออ
หรือว่ามันสะอาดจริงหรือเปล่าสุดท้ายก็ต้องมาทำเอง
ครับ แล้วไปเอาสูตรมาจากไหนแบบนี้
พวกนี้เราอยู่เมืองนอกมาพอทำได้ครับ
ใช่ไหมคนไปอยู่เมืองนอกครับคุณผู้ชมครับได้รู้จักใช้ชีวิตเนี่ยจากคนทำอะไรไม่เป็นก็ต้องเป็นเพราะไม่งั้นก็อด
ใช่ครับ
ใช
ใช่ครับ
ไม่งั้นก็อด
่
ครับผม
ถ้าซื้อกินอย่างเดียวก็ไม่ไหวเพราะว่ามันแพง
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
นะต้องทำพอทำเองเนี่ยก็จะรู้เลยว่าอะไรทำอะไรนี่คือเรียกว่าอะไรหมูก้อนทอดเนาะ
ใช่
ครับผม
ก็หมูสับ
หมูสับ
หมูสับแล้วก็มาปั้นทอด
ใส่พริกไทย
กระเทียมกระเทียมพริกไทย
ใส่พริกไทยและซอสเป็นซอส
เป็นซีอิ๊วขาวดีกว่า
ซีอิ๊วขาวดีกว่านะ
ง่ายๆใส่น้อยหน่อย
ครับส่วนนี้ก็คือกะหล่ำปลี
เป็นผักกาดแก้วกะหล่ำปีหรือผักและผักพวกเนี้ยแล้วก็
ได้หมดเลย ได้หมดเลย
จะผัดกับน้ำมันหอยแต่ว่าเราจะเน้น รสชาติที่มันไม่เรียกว่าไม่เข้มข้นมากเอาบางๆหน่อยใช่ครับ
เข้ม ไม่เข้มเกินไปอ่อนๆหน่อย เดี๋ยวนี้ก็จะมีนี่ครับเป็นที่นิยมมากกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา
ใช่ใช่
อืมใช่ชอบมากเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งแบบก็แปลกนะเป็นแบบของง่ายๆของคนไทยเลยนะแต่แบบมาทำแล้วก็แบบเป็นที่นิยมมาก
ใช่
ข้ามไปนู่นเลยนะครับผมเป็นอีกสำรับในบ้านนะนั่นเป็นไก่ต้มข่า อันนี้พี่พีชอบนะ
อันนี้ผมชอบมากเขาก็จะรู้ใจฮะก็จะทำให้ตลอดแล้วผมไม่ค่อยเบื่อกับข้าวถ้าแบบ
ครับ
ชอบเนี่ยทานได้ทุกวัน
ทุกวันแล้วกินได้
ไม่ผมไม่ค่อยเปลี่ยนไม่
ใช่เป็นคน
นี่ไง
เปลี่ยนอาหาร
ใช่
นี่ไงลูกสามไง
<laughs>
นี่ไง
แต่เขาเป็นคนชอบทานอาหารเดิมๆจริงๆนะแบบ
ใช่ไหมครับ
เวลาทำอาหารอะไรใหม่ๆเขาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องยุ่งยากเอาเหมือนเดิมนั่นแหละ
เนี่ย ส่วนนี้ก็คือไข่พะโล้
ครับผมฮัลโหล
อืม สูตรไข่พะโล้เนี่ยได้มาจากคุณยายพี่พีทเลยค่ะ
คุณยายพีช
ใช่หลักๆคือมีแค่น้ำตาลปี๊บพริกไทยเม็ด
เป็น
ครับ
แล้วก็กระเทียมแล้วก็น้ำปลาเท่านั้นเลย
เอาแล้วสีที่มันเข้มขึ้นเนี่ย
มันจากน้ำตาลปี๊บที่คั่วจนมันเป็นสีน้ำตาล
อ๋อนี่พะโล้โบราณ
ใช่อร่อยมากคือจริงๆแล้วครั้งแรกเนี่ยทานว่าคุณยายทำให้ทานแล้วก็
ครับ
ชอบมากก็เลยไปขอเรียนกับคุณยายจนทุกวันเนี้ยเป็นเมนูที่ชอบทางบ้าน
อ่าฮะ
ลูกก็จะ request เวลาไปทานข้างนอกเนี่ยอยากทานไข่พะโล้แต่พอทานปุ๊บ
ไม่เหมือนไงไม่เหมือนที่บ้าน
ไม่อร่อยเลยมามีทำอร่อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
และอีกเมนูนะครับในสำรับในบ้านนี่ก็เป็นสปาเกตตี้ใช่ไหม
ใช่เป็นซอสมะเขือเทศเป็นซอสหมูอะค่ะ
อ่าฮะ
ทุกเย็นจะถามลูกว่าพรุ่งนี้เช้าอยากทานอะไรเวลาถามว่าพรุ่งนี้เช้าอยากทานอะไรทุกคนจะบอกว่าสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศคือเป็นเมนูที่ตอบบ่อยที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็
จ้ะ ครับ อืม ลูกๆแล้วพ่อกินไหมพ่อกินไหม
ใช่ พ่อก็ทานก็คือ
ชอบครับอร่อยครับ
เวลาทำให้ลูกก็จะแบบทำเผื่อพี่พีทใส่กล่องข้าวไปให้ทานที่กองถ่ายแล้วก็แบบโดนแซวอะไรเงี้ยว่าต้องว่ามีแบบว่า
ครับ ต้องถ่าย ว่า คุณแม่ปะ
ใช่ <laughs> ต้องบังคับมาทานที่กองถ่ายด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
โธ่กลัวใส่ยาพิษกลัวใส่ยานอนหลับกลัวใส่ยานอนหลับให้กินนะพี่พีชนะอันนี้เฉพาะสำรับในบ้านเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าไปดูครับว่าร้านโปรดของพี่พีทเนี่ยเขาเป็นร้านไหนกัน
ช่วงหน้า พระเอกนักแข่ง พีททองเจือ และภรรยาสาวสุดสวย เจงวิไลลักษณ์ขอแนะนำเมนูสุดโปรดกับสำรับอาหารสไตล์อิตาเลียน พร้อมเล่าเรื่องราวถึงความชอบร้านโปรด ร้านประจำของครอบครัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมช่วงหน้าครับ หลังจากที่เราได้เห็นเรื่องราวความรัก ความผูกพันของคู่รักคู่นี้ผ่านสำรับในบ้านกันไปแล้ว ตอนนี้เมนูจานโปรดประจำครอบครัวทองเจือ ก็พร้อมแล้วที่จะให้ทั้งคู่ได้เล่าเรื่องราวของเมนูเด็ดร้านประจำจะมีที่มาอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
และนี่เลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือสำรับนอกบ้านเป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่พี่พีชอบมาก จริงๆไม่ใช่แค่พี่พีชใช่ไหมทั้งครอบครัวเลยเนาะ
ใช่ทั้งครอบครัว
ทั้งครอบครัวเลยครับ
ครับนี่เราอยู่ที่โพโมโดโรนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สาขาสุขุมวิท11
เลยค่ะ ลูกๆจะชอบทานอาหารอิตาเลียน
ครับ
แล้วเมนูที่แบบว่าชอบมากคือมันเป็นริซอตโต้ครีมซอสใส่ต้องใส่แซลมอนเมนูเนี้ยที่ชอบทานอ่ะจะชอบทานกันที่ปันปันที่พัทยา
จ้ะ อ๋อมันพัทยา
ใช่แล้วพอเราอยู่กรุงเทพเขาก็จะบ่นว่าหนูอยากกินข้าวครีมซอสก็เลยแบบก็เลยสรรหากันแล้วพอมาทานที่ร้านนี้ปุ๊บในเนี้ยอันเนี้ยมันไม่มีในเมนูจริงๆแล้วอ่ะ
เออ จริงๆที่โพโมโดโรสมัยนู้นไม่มี
ใช่ ใช่คือก็เลยจะถามเขาว่า
อ่า
ทำได้ไหมคะ
ใช่ทำได้ไหมคะเป็นครีมซอสแล้วก็ใส่แซลมอนแล้วเขาก็ทำให้แล้วอร่อยมากอร่อยมากคราวนี้เลยเด็กๆเป็นกลายเป็นว่าติดใจติดใจร้านนี้
ปรากฏว่ามาทานบ่อยจนกระทั่งที่ร้านนี่เขาบอกเอาวะบรรจุเข้าไปเลยเป็นหนึ่งในเมนูแล้วก็ปรากฏ
ใช่
เออ
ว่าก็มีคนสั่งทานกันเยอะมาก
อืมอร่อยด้วยอร่อยมาก
ส่วนนี้เป็นซีซ่าสลัดนะใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ คุณพ่อคุณแม่ชอบแต่ว่าลูกๆปกติไม่ค่อยชอบทานผักแต่ว่าพอเขาเริ่มเขาชิมปุ๊บเขาแบบชอบเลยกลายเป็นว่าชอบชอบซีซ่าสลัดจากร้านเนี้ยแหละ
อ่าฮะ ส่วนนี้ก็คือนี่เลย Parma ham นะครับแล้วก็ทานกับเมลอนทานกับเมลอน
ใช่ ใช่อันนี้ก็เป็นเมนูที่คุณพ่อกับเซย่าเนี่ยแหละชอบ จะชอบแบบเมนูสไตล์นี้
ทูน่าสลัด
มีอีกอันนึงผมชอบแต่ว่ามันเป็นเนื้อสไลด์อะครับที่มันเป็นคาปาชิโอเนื้อ
ครับ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ชอบมากแต่ว่า
อ่าฮะ
เลิกทานเนื้อไปก็เลยแบบว่า
เลิกทานนานยังเนื้อ
ก็รู้จักเขาเนี่ยแหละครับก็คือพอแต่งงานกับเขาปุ๊บคุณยายของเจงก็คืออาม่ามาบอกว่าขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมเราก็เป็นคนแบบตอบเร็วได้ครับ
อ๋อ อ่าฮะ
หยุดกินเนื้อให้อาม่าแล้วกันนะอย่าทานสัตว์ใหญ่
ครับ ทั้งที่ชอบมาก
เออก็เลยแบบว่าแล้วเราไม่ได้ถามด้วยว่า
อึ้งอึ้งเหมือนกัน
ว่าเรื่องอะไรที่ได้ครับไปแล้ว
อะไร ได้ครับไปแล้วจบ
ได้ครับไปแล้วเจ้าข่าว
แล้วเป็นอะไรที่ชอบมากพี่พีชอบทานเนื้อมาก
เออปกติผมจะทานแต่เนื้อเลยครับ
ใช่โอ้นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยผู้ชายคนนี้นี่นะฮะเสียสละแล้วก็
มันคือถ้ากล้าขอเราก็ กล้าให้
นี่
หรองั้นเดี๋ยวขอบ่อยๆนะ
พี่ครับผมขออะไรอย่างได้ไหม
<laughs>
ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่รักอีกหนึ่งคู่นะซึ่งแบบน่ารักมากทำไงเราถึงจะมีความสุขอย่างนี้ดูแล้วมีความสุขเด็กๆก็น่ารัก
ก็จริงๆพยายามเอาหลักความเป็นธรรมชาติของทุกๆอย่าง คืออย่าให้มันมีการ ต้องเปลี่ยนต้องปรับอะไรเยอะเพราะว่าปรับเปลี่ยนไปสุดท้ายมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็พยายามยึด
ใช่
ยึดความเป็นธรรมชาติของตัวเราตัวเขา
ครับ
ของตัวเด็ก
ลูก
อ่าฮะสามีทำงานเยอะขนาดเนี้ยมีห่วงไหม
ๆห่วงค่ะห่วงห่วงจะไม่มีที่เก็บตังค์เลยเก็บให้
หรอ
ๆโอ้โห
<laughs> โอ้นี่หวังดีเป็นห่วงอะไรเขาที่สุดนะ
จริงๆแล้วห่วงเรื่องสุขภาพเพราะเขาเป็นคนที่
ครับ
บ้างานมากไม่
อือฮึ
ข้าวไม่กิน
ทำจริงทำงานทำจริงเออ
ใช่ทำจริงนอนน้อยพักผ่อนน้อยซึ่งแบบว่าเป็นห่วงเขาเรื่องเนี้ยคือบางทีจะรีบออกจากบ้านไม่ยอมทานข้าว
จ้ะ อือฮะ
ถึงบอกว่าเฮ้ยเสียเวลาแป๊บเดียวทานข้าวก่อนเพราะว่า
อือฮะ
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องอะใช่ไหม
สุขภาพเออแล้วพี่พีทล่ะเป็นห่วงเจงอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่า
ครับ
การที่ผู้หญิงต้องมีลูก3คนเนี่ยร่างกายใช้เยอะนะ
อืม ใช่
เราอยู่ในขั้นตอนตั้งแต่ ท้องตอน
ใช่
แพ้
คือตามหลัก
แพ้ท้อง
ท้อง
ธรรมชาติอ่ะต้องอุ้มท้องอยู่สาม่ท้องเนี่ยที่ผ่านมามันเนาะ
แล้วคลอดใช แล้วเด็กๆก็จะดึงธาตุที่สำคัญพวก
แคลเซียม
แคลเซียมอะไรต่างๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ จากคุณแม่ออกไปเนาะเออ
ทุกๆวันนี้ก็ยังไม่หยุดในการที่จะบำรุงดูแลแล้วก็ซ่อมแซมร่างกายและสุขภาพให้กลับมาเหมือนเดิมมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
อืมครับผมถามจริงๆนะ คุณแม่ของลูกเราคนเนี้ย มีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ นี่แหละคนนี้แหละ
ตั้งแต่เขามาอยู่กับผมเนี่ยเราก็ผ่านวิกฤตต่างๆมาหลายอัน
ครับ
หลายบทพิสูจน์แล้วนะครับตั้งแต่
ครับ
ช่วงที่ทำงานเยอะๆแล้วไม่ประสบความสำเร็จเวลาวินาทีที่เราจะเห็นว่าคนไหน ดีที่สุดสำหรับเราเนี่ยคือเวลาที่เราแย่แล้วก็ลำบากที่สุดแล้วมีคนคนนั้นอยู่ข้างๆ
โอ้ย โอ้ยชื่นใจไหมจ๊ะ
น้ำตาจะไหล
<laughs> ชื่นใจไหมจ๊ะ
หลังจากที่เราได้เห็นช่วงเวลาแห่งความสุข ความอบอุ่นบนโต๊ะอาหารของคู่รักคู่นี้ พีททองเจือ และเจงวิไลลักษณ์ทำให้เราได้เห็นถึงเส้นทางความรักที่เต็มไปด้วยบททดสอบมากมายกว่า 15 ปี วันนี้ทั้งคู่ได้พิสูจน์ให้คนทั้งประเทศเห็นแล้วว่า ทุกปัญหาที่เข้ามา สักวันมันก็จะจากไป สิ่งสำคัญคือ เราต้องมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ แบบที่เขาและเธอมีให้กัน เสมอมา